Let me hear the fucking bass.
เอามาวะ
เก่งมันมาทำอะไรตรงนี้วะ มายืนแอบมองใครวะเนี่ย เฮ้ยเก่ง นายมาทำอะไรตรงนี้วะ เปล่าแพท ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรแล้วทำไมต้องทำหน้าซึมแบบนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ รู้ละ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าไปเศร้าเลยเพื่อน ผู้หญิงมีเยอะแยะไป หน้าตาอย่างนายอ่ะก็ดีอยู่แล้ว ยังไงผู้หญิงก็เข้ามาหานายอยู่แล้ว ไม่ใช่หรอก เราแค่รู้สึกไม่ค่อยดีแค่นั้นเองแหละ ป่ะ งั้นเราไปหาสาวกันดีกว่า โหสาวเยอะแยะไปในโรงเรียนเราอ่ะ
ลุงลุงเธอเห็นอะไรนั่นปะไอ้สองคนนั้นมันมาแอบมองพวกเราอะอ๋อเห็นแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะเหรอมันชอบบูลลี่คนอื่นอยู่บ่อยๆอะใช่ปะอืมใช่
คนนั้นไงที่มัดผมอ่ะ ชื่อลุง หน้าตาดี เรียนเก่ง เรียนอยู่ห้องสอง เราว่าเหมาะกับนายมากเลยนะ ลองเข้าไปจีบดิ
งั้นเราไปกันดีกว่าลุงอย่าไปสนใจมันเลย
เธอเธอหยุดก่อน
มีอะไรเหรอไม่ทราบ
พอดีเก่งอยากได้ไลน์ของลุงอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ
คงจะไม่ได้หรอกนะพอดีเพื่อนเราอ่ะไม่ชอบคนที่บูลลี่คนอื่นงั้นเดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะ
โหทำไมหยิ่งกันแท้วะ เฮ้ยนายอย่าไปว่าเขาสิ ไม่เห็นเหรอเขาเพิ่งว่าเราเมื่อกี้นี่เองนะ ไม่เห็นต้องแคร์เลย เราไปกันที่อื่นกันดีกว่า
เขียวเราถามอะไรหน่อยสิเธอเอาอะไรให้ไข่มุกใช้หรอทำไมหน้าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะก็แค่สบู่กับครีมทั่วไปแหละจริงเหรอเราสนใจอ่ะฝากซื้อหน่อยได้ไหมอ่ะ
เก่งคนนี้ไงชื่อนานาเรียนอยู่ห้องเดียวกันเลยยังไงนายก็จีบติดแน่ๆไม่เอาหรอกแพทเราไม่เอาแล้ว เอาเถอะนาเดี๋ยวเราจัดการเองให้ก็ได้ นานาถามนายหน่อยดิทำไมนานาผมยาวจังอ่ะ
ทำไมเหรอ
ว่าจะยืมมามัดใจหน่อยอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เออเปล่าหรอกนานาเรามีเรื่องจะมาบอกอ่ะเก่งอ่ะแอบชอบเธออยู่นะ
ไม่อ่ะ ฉันไม่เอาเธอหรอก ฉันเห็นสิ่งที่เธอทำกับไข่มุกแล้ว ฉันรู้สึกว่ากลุ่มพวกเธอเป็นกลุ่มไม่ดีเลย ชอบบูลลี่คนอื่น เขียวเราไปแล้วนะ
เออเออไว้เจอกันนะ เห็นไหมล่ะสิ่งที่พวกนายทำไว้อะทำให้ไม่มีใครชอบพวกนายเลยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเก่งอย่าไปแคร์เลยผู้หญิงยังมีอีกเยอะแพทพอก่อนดีกว่าเราอยากอยู่คนเดียวแล้วอ่ะเออก็ได้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อ้าวนั่นเก่งนี่นั่งเศร้าอยู่คนเดียวอืมดูดูไปก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยเก่งนายโอเคหรือเปล่า
เขียวเราเป็นคนไม่ดีใช่ไหมอ่ะใครๆก็รังเกียจเรา
ก็ใช่อยู่นะเก่งแต่ว่าถ้าคนเราอะสำนึกผิดแล้วแล้วเราเข้าไปขอโทษทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นได้นะเก่ง
เออจริงเหรอเขียวเราขอบใจเธอมากเลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปหาไข่มุกก่อนนะ
เออเออสู้ๆนะ
ไข่มุกอยู่นั่นเองไข่มุกเรามีเรื่องจะมาบอกเธออะ
มีอะไรเหรอเก่ง
คือเราสำนึกผิดแล้วที่เราบูลลี่เธออะเราขอโทษเธอนะไข่มุก
เออไม่เป็นอะไรหรอกเก่งเราไม่ได้โกรธเธอหรอก
จริงใช่ไหมไข่มุกงั้นเรายังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมกันอยู่ใช่ไหม
จ้า
เฮ้ยขอบคุณมากนะไข่มุก
เออเก่งมันก็ยังมีความดีอยู่นะ ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษ อ้าวเก่งจะไปไหนเหรอ
อ๋อกำลังกลับบ้านอ่ะ
แล้วทำไมมาเดินคนเดียวล่ะ
ก็ทุกคนรังเกียจผมนี่นานาก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่อย่างน้อยอ่ะนายทำผิดก็ยังรู้จักขอโทษ ก็น่าให้อภัยอยู่นะ
จริงเหรองั้นเธอก็ไม่รังเกียจเราแล้วใช่ไหมอ่ะ
จ้า เออ แล้วนี่นายกำลังกลับบ้านใช่ปะ เดี๋ยวเราเดินไปเป็นเพื่อนนะ
เออได้สิ
ฮันแน่